ครับตอนนี้ก็เป็นงานทำต่อเนื่องไปครับ หลังจากก่อฐานขึ้นมาแล้ว และทำพิธีเจริญพุทธมนต์ทำบุญใส่บาตรเรียบร้อยแล้วผ่านไป ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของช่าง ที่จะก่อบัวและปั้นองค์พระพุทธเจ้า ประทับนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นพระปางจักรพรรดิโดยพระอาจารย์ช่างใหญ่ พระอาจารย์แก้วครับอันนี้นั่งอยู่นู้นเมื่อคืนก็นอนตรงนี้ครับปักกลดนอนตรงนี้สบาย และช่างสายันกำลังก่อฐานบัวครับฐานบัวองค์พระ ครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ก็ร่วมอนุโมทนาบุญในการสร้างองค์พระเจ้าจักรพรรดิณพุทธสถานรอยพุทธบาทเกือกแก้วห้วยเตียงตำบลเมืองมายอำเภอเจ้ห่มจังหวัดลำปางแห่งนี้โดยพร้อมเพรียงกันขอบุญกุศลที่ทุกคนทุกท่านมีจิตศรัทธาร่วมบุญในครั้งนี้จงพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ
กินก็มาต่อกันหมดเลย